สวัสดีครับทุกคนนะวายุภักษ์ครับ เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับหมอดูไพ่ยิปซีนะไม่ได้ใช้ศาสตร์ใดมาบนเลยนะครับแล้วก็ ขอทักทายทุกคนนะครับ สำหรับ วิดีโอคลิปนี้เป็นการมาทำนายดวง 12 ราศีนะครับ รายปีนะครับประจำปีพุทธศักราช 2560 นะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรมาทำนายดวงกลุ่มราศีนะครับ อ้างอิงจากราศีเกิดนะครับก็ เข้าสู่น่าจะเป็นก้าวเข้าสู่ปีที่3นะครับเพราะว่า ผมเริ่มทำนาย 12 ราศีนะครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 นะครับแล้วก็ปี 59 นะครับรู้สึกปี 59 จะเติบโตอย่างมากนะครับก็ มีกลุ่มคนที่ติดตามก็เลยมาทำคลิปต่อนะในปีที่3นะครับ นะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บอกเท่าที่ความรู้ความสามารถนะครับของผมมีที่มีนะฮะก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรก็เท่าที่รู้ก็บอกเท่าที่รู้อะไรที่เรารู้นะครับก็ขอทักทายทุกคนนะครับที่เข้าใจในภาษาไทยนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เป็นคนไทยในต่างแดนหรือคนที่สนใจเข้ามาฟังดวงนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฟังไว้นะครับฟังไว้ว่าเอ๊ะมันโอเคอะไรยังไงไหมนะครับแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่านักพยากรณ์ค่อนข้างเยอะๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่ายังไงนะครับชอบไม่ชอบก็อย่าถือโทษโกรธกันนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมก็จะเข้าสู่การทำนายดวงนะครับ12 ราศีของปีพุทธศักราช 2500 นะครับ 60 เลยแล้วกันนะ ครับก็ มาเข้าสู่นะการ ทำนายดวงนะ ปีพุทธศักราช 2560 เนี่ยของกลุ่มราศี เมถุนครับผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมเรามาดูกันว่าชาวราศีเมถุนในปี 60 เนี่ยนะ ดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเคพ่อหมอก็ทำการหยิบไพ่ไปแล้วนะก็จะทำการ ทำนายเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับไพ่ก็อยู่ในมือพ่อหมอแล้วนะครับเพื่อง่ายในการอ่านนะครับ ไม่ขี้เกียจจัด location เนาะนะครับ อ่ะ นะฮะ โอเคนะไพ่ก็ขึ้นมานะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในเรื่องของกลุ่มราศีเมถุนเนี่ยยังมีดวงเหมือนกับ มีโชคอยู่นะครับมีในเรื่องของโชคการเงินเข้ามาอยู่บ้างแต่ว่า ตัวกลุ่มไพ่การเงินนั้นค่อนข้างจะขึ้นเล็กค่อนข้างจะขึ้นเล็กนะครับดังนั้น ในเรื่องของการเงินปีนี้นะครับหามาแล้วก็ระวังเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับถ้าหากเราระวังในเรื่องของรายจ่ายเนี่ยก็จะเป็นปีที่เห็นเงินนะแต่ยังไม่มากนะครับ เห็นเงินแต่ยังไม่มากดังนั้นในปีนี้ควรจะมีความพยายามความตั้งใจนะครับทำเงินหรือเก็บเงินหน่อยนึงนะ ในเรื่องของการงานค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับการงานค่อนข้างโดดเด่นเลยเป็นปีที่นะครับ ใครนะที่ต้องการอยากจะทดลองสิ่งใหม่ทำงานใหม่นะครับลองธุรกิจใหม่ๆนะ หรือสนใจในสายงานใหม่ หรือไม่ชอบงานที่ตนเองทำแล้วอยากจะ เขาเรียกว่า ไปทำสิ่งใหม่ ถือว่าปี 2560 เนี่ย เหมาะมากนะครับช่วงเดือนไหนบ้างล่ะใช่ไหมนะครับเท่าที่เห็นนะก็มีในช่วงของ ก่อนจะสิ้นปี 59 ด้วยในประมาณสักเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าเป็นปี 60 ล่ะในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของ ธุรกิจนะควรไปเริ่มในช่วงไหนถึงจะเด่นก็มีในช่วงของเดือนมกราคมนะของปี 60 แล้วก็เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ในช่วงของเดือนมิถุนายนอีกช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงตั้งแต่ กันยายน ถึง ธันวาคมของปี 60 นี่ในเรื่องของกิจกรรมด้านการทำธุรกิจหรือทำงานเปลี่ยนงานสอบสมัครแข่งขันเป็นตำแหน่งที่เด่นแบบนี้นะครับ เป็นปีที่จะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ของกลุ่มราศีเมถุนแต่ใครที่ยัง อยู่กับที่ไม่ได้คิดที่จะออกมา เต็มที่กับอะไรบางอย่างในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องการศึกษา นะครับการทำธุรกิจหรือการเอาดีในด้านการงาน ก็จะเป็นจังหวะ แค่มีเรื่องดีเข้ามาทำนายทายทักของกลุ่มราศี เมถุนเท่านั้นนะครับตามเดือนที่บอกอันนี้นะครับและใครนะที่คิดจะไปศึกษาต่ออยู่ต่างประเทศนะ หรือนะครับไปทำธุรกิจต่างประเทศทำงานร่วมกับบริษัทต่างประเทศหรือคนต่างชาติแบบนี้นะหรือไปแสวงเขาเรียกอะไรเสี่ยงโชคหรือ ไปเหมือนกับทำงานทำธุรกิจ กับต่างชาติถือว่าเป็นปีที่ดีเลยนะครับแบบนี้นะ และ ในเรื่องของ ความรักนะความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะเห็นกลุ่มราศี เมถุนเนี่ยจะมีปัญหาความรักโผล่ขึ้นมาดังนั้นกลุ่มคนที่ มีแฟนนะครับพึงระวังในเรื่องของปัญหาความรักไว้บ้างนะครับปัญหาความรักไว้บ้างมีช่วงไหนบ้างล่ะนะครับ ก็ช่วงก่อนพ้นปี59ในประมาณปลายปีก็คือช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยช่วงหนึ่งนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือน รักแทรกซ้อนรักคนมีเจ้าของ มีแฟนแล้วก็ไปชอบคนอื่นหรือนะครับอยู่ในสภาวะ รักแทรกซ้อนนั่นแหละนะครับ นะเพราะว่าเราทำในกลุ่มคนนะอีกจังหวะหนึ่งจะอยู่ในช่วงประมาณเดือน กุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วงความรักที่เบื่อไม่ค่อยเป็นไปตามที่ เขาเรียกอะไร คู่อื่นเขาหวานแหววคู่เราไม่ค่อยหวานแหวว นะคนเบื่อคนรัก <laughs> แบบนี้นะคนรักอาจจะทำให้เราเบื่อแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังไม่เป็นปัญหา ใหญ่พอสมควรอันนี้นะครับ ในส่วนของในเรื่องของทางด้าน สุขภาพนะครับทางด้านสุขภาพกลุ่มราศีเมถุน เพิ่งระวังนะครับเท่าที่ไพ่โชว์นะเห็นหนึ่งเกี่ยวข้องกับข้อต่อนะครับ เกี่ยวข้องกับข้อต่อนะเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกนะหรือมีดวงผ่าตัดนะขึ้นมานะ แล้วก็ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับ มดลูกนะผู้ชายก็เกี่ยวข้องกับ ระบบสืบพันธุ์เหมือนกันนะ มีปัญหากับพวกเรียกอะไรระบบไทยหนักไทยเบานะเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับทั้งชายหญิงพึงระวังระบบความคิดหรือเป็นโรคในเรื่องเกี่ยวข้องกับ มีการอาการปวดกระเพาะนะครับเจ็บกระเพาะผู้หญิงนะครับแน่นหน้าอกนะหรือมีเหมือนคล้ายๆซีสต์อันนี้นะครับ หรือมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนิดหนึ่งนะ โดยเฉพาะกลุ่มอายุที่อยู่ในช่วงของ37 38 39ในเรื่องของการแน่นอกซีสต์นะหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระเพาะลำไส้เนี่ยนะจะค่อนข้างจะชัดเจนแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่นะ ลุ้นนะแฟนต่างชาตินะครับหรือการเจอชาวต่างชาติเนี่ย ก็จะอยู่ใน3เดือนนี้ที่โดดเด่นนะครับ เมษายนกรกฎาคมสิงหาช่วงนี้นะครับแบบนี้นะ และ ในเรื่องของงานที่ไม่คุ้นเคยนะครับกลุ่มคนราศีเมถุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปทดลองนะเรียนรู้หรือทำธุรกิจหรือทำงานนะครับเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยในช่วงประมาณไหนล่ะนะครับมีเมษายนไม่ใช่ มีนาคมกับช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นมิถุนายนอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนการร่วมหุ้นลงทุนนะทำกิจการใดๆเนี่ยนะตำแหน่งในช่วงของประมาณสักมกราคมถือว่าเป็นจังโอเคแบบนี้ แต่ดูแล้วในด้านของการเงินของกลุ่มราศี เมถุนเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเงินหมุนอยู่นะครับพึงระวังค่าใช้จ่ายที่แฝงมาคนใกล้ชิดอาจจะเป็นเรื่องของคนรัก เพื่อนญาติพี่น้องอันนี้นะครับ ถ้าหากเราให้เขาหยิบยืมมาต้องคิดเลยว่าการได้คืนจะยากนิดนึงนะอาจจะเป็นปัญหาตามมาในอนาคตดังนั้นการให้ตังค์หรือการให้หยิบยืมเนี่ยต้องคิดซะว่ามันทวงยากก็ต้องให้จำนวนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ารับได้ในการที่ จะทวงและมีปัญหาต่อกันอันนี้นะครับ ส่วนใน ด้านของ ในเรื่องของ การสอบสมัครแข่งขันนะในเรื่องของ การสมัครงานใหม่นะย้ำอีกทีหนึ่งนะจังหวะที่เด่นๆเนี่ยนะอยู่ในช่วงของมกราคม มีนานะครับ มิถุนายนนะครับ แล้วก็ในช่วงของพฤศจิกาธันวาอันเนี้ยการสอบสมัครแข่งขันการสัมภาษณ์งานสมัครงานใหม่ ราบรื่นสดใสดวงจังหวะดวงเกณฑ์การเดินทางของปีนี้ของกลุ่มราศีเมถุนค่อนข้าง จะบ่อยนะครับนะตั้งแต่ต้นปีเลยตั้งแต่มกราคมนะครับบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการเดินทางไกลถึงขั้นต่างประเทศนะหรือบางคนก็จะเป็นการเดินทางระหว่าง เขตนะจังหวัดนะหรือไกลของเรานะตามกำลังทรัพย์ของเราอันนี้นะครับ อีกจังหวะหนึ่งก็อยู่ในช่วงของ มีนาคมนะครับเมษานี่จะเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะใครที่มุ่งด้านต่างประเทศก็จะมีโอกาสเดินทางไกลนะครับหรือการประสบพบเจอชาวต่างชาตินะ นะบางคนก็ถ้าหากไม่เดินทางไกลก็จะเป็นจังหวะของการไกลสำหรับเรานะครับอาจจะเป็น ไปจังหวัดนี้ที่แบบต้องค้างแบบนี้นะสำหรับคนที่ ไม่ได้วางแผนก็ด้านต่างประเทศก็จะเป็นจังหวะการเดินทางไกลสำหรับเรานะในช่วงประมาณมีนานะครับไม่ใช่เมษายนนะพูดผิดนะครับ แล้ว ในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับบุคคลนะปีนี้นะการเกี่ยวข้องติดต่อประสานงานใดๆเนี่ยของกลุ่มราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างสดใสนะตั้งแต่ มีนาคม <laughs> และ มีนาคมถึง สิ้นปีเลยนะครับดังนั้น การตั้งใจจะทำการใดๆอย่ารอช้านะครับเพียงแต่ในเรื่องของการเงินนั้นมันจะเล็กนิดนึงดังนั้นพยายาม สร้างโอกาสนะในการ สร้างรายได้นะให้มากขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะนะก็เต้าที่พูดนั่นแหละก็คือจะมี ปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะครับช่วงไหนบ้างล่ะตั้งแต่ปลายปี59และอีกจังหวะหนึ่งก็เป็น กุมภาพันธ์อีกช่วงหนึ่งก็ประมาณสัก เมษายนนะครึ่งปีหลังก็อยู่ในช่วงประมาณสักกรกฎาคมสิงหานะแต่เบาลงนิดนึงและอีกจังหวะหนึ่งนะครับก็เป็นช่วงปลายปีของปี60อีกทีนึงอันนี้แต่ก็ดูแล้ว ก็ สามารถผ่านไปได้ถ้าหากยังรักใคร่กันก็ประคับประคองผ่านพ้นไปได้แบบนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของปัญหาใหญ่โตอันนี้นะครับ ส่วนในด้านการเงินนะครับจังหวะที่เห็นว่าเราจะทำเงินเด่นๆหน่อยก็คือจังหวะช่วงที่งานเด่นแหละนะอยู่ในช่วงของมกราคมนะครับแต่มันไม่เต็มที่นะเงินนั้นใช้ความพยายามน้อย มีนานะครับแต่อันนี้ได้มาต้องใช้จ่าย นะครับ มิถุนายนนะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งประมาณพฤศจิกายนของปี60อันนี้นี่คือจังหวะการเงินที่โอเคหน่อยนะครับโอเคหน่อยแสดงว่ามันไม่ค่อย โอเคมากดังนั้นพยายามเพิ่ม แบบนี้นะครับนะ ในเรื่องของเดือนที่ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะครับระวังบ้างมันเป็นแบบอาจโดนนะครับในช่วงไหนบ้าง มีนาไม่ใช่พูดผิดนะเมษายนนะครับครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังอยู่ในช่วงประมาณสักรอยต่อกรกฎาคมสิงหาอันเนี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวสรุป ให้ฟังเลยว่ามันเป็นปีดีไม่ดีด้านการงานถ้าคิดจะทำสิ่งใหม่ทำธุรกิจใหม่ เรียนนะครับหรือติดต่อกับด้านต่างประเทศทำงานอยู่ต่างประเทศเด่นนะครับด้านการเงินมีโชคเข้ามาอยู่บ้างปลายแต่ไม่เยอะ ระวังเสียทรัพย์เสียตังค์หรือใช้จ่ายเงินกับคนใกล้ชิดความรักจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของรักแทรกซ้อนอยู่นะครับแต่ก็ดูแล้วสามารถจัดการ แก้ไขได้อันนี้ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบข้อต่อกระดูก กระเพาะลำไส้ระบบสืบพันธุ์แล้วก็ความคิดนะครับความเสี่ยงต่อการเป็นอุบัติเหตุในช่วงไหนบ้าง เมษายนกรกฎาคมสิงหาแบบนี้นะครับ แล้วปีนี้ถ้าจะพบรักจะพบในช่วงไหน ก็จะมี พฤศจิกาของปี60นะ บางคนอาจจะเจอในช่วงของประมาณสักอีกคนนะเจอในประมาณสักปลายปี59แต่ถ้าเจอในช่วงตั้งแต่พฤศจิกาถึงธันวาคมปี59พอเข้าเมษาก็ไม่ค่อยสดใสอันนี้นะครับโอเคก็ จบนะการพยากรณ์ของกลุ่มราศีเมถุนถือว่า เด่นในเรื่องของการงานการเงินยัง ไม่เต็มที่มีโชคเข้ามาอยู่บ้างแต่ยังเงินยังไม่เยอะอันนี้นะครับ เจอกันใหม่ปีหน้านะสวัสดีครับ